สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดีไปยังนักกีต้าร์มือใหม่ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวของฤดูหนาวนะฮะที่มันเข้ามาแล้วมันจะมีผลกับกีตาร์ของเราอย่างไรโฟกัสไปที่กีต้าร์โปร่งนะครับโดยเฉพาะ กีต้าร์โปร่งที่เป็นตระกูล solid ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น all solid หรือว่า top solid หรือว่าไม้แท้นะครับอ่านะฮะไม้แท้เนี่ยจะไปมีผลมากเลยนะครับในเรื่องของอุณหภูมิหนาวๆแบบนี้เนี่ย มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยครับเพื่อนๆครับเก็บกีตาร์ดูแลกีตาร์กันยังไงกันบ้าง คืออุณหภูมิที่มันลดลงมันจะมีผลนะฮะทำให้เนื้อไม้นะครับทำให้เนื้อไม้ มันอาจจะมีการยืดตัวหดตัวนะฮะแล้วมันก็จะมีมีผลกับเรื่องของเสียงด้วยครับเสียงมันก็จะ drop ลงไปบางทีหลายท่านตกใจทำไมมันเสียงมันอู้อี้นะฮะเสียงมันอั้นอ่านะฮะในส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนั้นด้วยนะครับแล้วเรื่องของสายด้วยนะครับสายโลหะนะฮะ ผมเองมีความรู้สึกว่าถ้ามันหนาวจัดมันเย็นจัดจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเสียงกีตาร์ทำไมมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นั่นก็ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ ปลายนิ้วของเราเนี่ยนะฮะเวลาที่กดสายใช่ไหมคุณจะใช้สายชุดละห้าสิบบาทหรือว่าห้าร้อยบาทก็ตามเนี่ย จะรู้สึกเจ็บมากกว่าเดิม จริงๆแล้วมือเราหรือว่าตรงไหนตรงแขนตรงขาเนี่ยถ้ามันมันหนาวจัดจริงๆเวลาไปโดนอะไรฟาดหรือว่าไปต้องไปกดไปอะไรจริงๆเนี่ยมันจะเหมือนมันมันหนักกว่าตอนหน้าร้อนนะครับนั่นเป็นเรื่องปกติเรื่องของกล้ามเนื้อของอะไรไปใช่ไหม อ่ะก็วิธีการดูแลกีตาร์นะครับบางท่านบอกว่าแหมซีเรียสขนาดนั้นเลยฮะจำเป็นต้องดูแลอย่างดีไหมถ้าเป็นนักดนตรีอาชีพคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นคงมีวิธีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการหากินใช่ไหมฮะหรือถ้ากีตาร์บางคนซื้อมาแพงอย่างเงี้ยคำว่าแพงนี่มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเดียวนะครับ กีตาร์ตัวละสี่พันเนี่ยก็ถือว่าแพงนะครับสำหรับบางท่านสำหรับน้องๆที่เก็บเงินซื้อหยอดกระปุกออมสินซื้อนั่นก็คือ แพงในในระดับที่เขาจะซื้อได้แล้วนะไม่ได้จะมามาบอกว่าเฮ้ยคำว่ากีตาร์แพงมันต้องสี่ห้าหมื่นขึ้นไปอะไรไม่ได้ว่าเกี่ยวกับมูลค่าตรงนั้นเสมอไปครับ อ่ะก็กีตาร์ตระกูล solid เนี่ยมันอ่อนไหวกับอุณหภูมิมากครับดังนั้นวิธี การอ่ะผมผมจะพูดถึงเรื่องของข้อระวังก่อนดีกว่านะฮะว่าควรจะยังไงดีนะฮะ อุณหภูมิบ้านผมเนี่ยประมาณถ้าถ้า ตีห้าหกโมงเย็นเนี่ยประมาณเออหกโมงเช้าเนี่ยประมาณสิบสี่นะครับสิบสี่ สิบห้าองศาโดยเฉลี่ยยิ่งใกล้ภูเขาแบบนี้บางทีอาจจะต่ำกว่านั้นเสียด้วยซ้ำเนี่ยอย่าพยายามวางไว้ให้มันโดนความชื้นครับ อย่าพยายามวางไว้ตรงขอบหน้าต่างบ้างนะครับตรงที่แบบว่าลมมันพัดผ่านน่ะไม่รู้หรอกบ้านแต่ละคนนะฮะลมมัน พัดวิววิวไปตรงไหนยังไงนั่นแหละนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ที่อาจจะทำให้ ความเย็นมันเข้าไป สร้างความแตกต่างในกีตาร์ของเราได้ครับเก็บตรงนั้นให้ดีนะฮะเอาไว้ในห้องที่มันมิดชิดดีกว่านะแล้วก็ ถ้ามันไม่ลำบากเกินไปนะครับตัวนี้ฮะเนี่ย เป็นกระเป๋าครับ กระเป๋ามันก็มีหลายแบบอย่างอย่างในที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็น soft case ก็คืออาจจะบุโฟมบุอะไร แต่ความจริงแล้วถ้าจะเอาแค่มากันอุณหภูมิกันอะไรเนี่ยนะฮะก็ ใช้กระเป๋าธรรมดาเนี่ยก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับนะเราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปลงทุนซื้อเคสแพงๆนะเคสหนาๆเคสแบบที่เป็นไฟเบอร์เป็นพลาสติกแข็งไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะฮะ หรือถ้าใครมีก็ดีนะครับก็ใส่ไป แล้วก็ลองหา เขาเรียกว่าเป็นเม็ดกันชื้นนะครับเป็นถุงกันชื้นอ่ะอ่านะฮะตรงผมไม่รู้ว่าเขาเรียกภาษาทางการว่ายังไงครับที่เอามาใส่ไว้ในพวกรองเท้าพวกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม เอามานะครับใส่เข้าไปเลยนะฮะ จะใส่ห่อหนึ่งก็ได้สองห่อก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสสามารถใส่เข้าไปเพื่อที่จะปรับอุณหภูมิในในตัวกีตาร์เห็นไหมเนี่ยขณะผมจับดูมันยังรู้สึกเย็นๆเลยนะ ฮะ ทั้งที่กีตาร์ตัวนี้ผมผมเอาเอาใส่ไว้ในรถนะฮะเรียกว่าไม่มีอากาศไม่มีอะไรเข้าไปอยู่แล้ว หมายถึงตอนกลางคืนนะแต่ตอนเช้าก็เอาออกมาเพื่อที่จะทำการซ้อมทำการเล่น แล้วก็เรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับถ้าใครเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ถ้ามันโดนความชื้นมันโดนอะไรมันก็จะทำให้เสียได้ง่ายขึ้นนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแล้วเราไปวางท้าทายอุณหภูมิท้าทายความเย็นเนี่ยไม่ดีฮะไม่ดี แต่ถ้าใครไม่มี soft case แบบนี้ไม่มีกระเป๋าธรรมดานะฮะแต่ถ้าจะซื้อมาอย่างเงี้ยก็ราคาอย่างกีตาร์บางตัวผมผมก็ใช้กระเป๋าธรรมดานะฮะตัวละอันละเท่าไหร่ละอันละ ร้อยสองร้อยนะฮะประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยก็สามารถที่ใส่ได้นะแต่ถ้าไม่มีตรงนั้นไม่สะดวกอย่างนั้นจริงๆบางทีก็ ใช้ผ้าห่มอันนี้ผมไม่ได้พูดขำๆนะฮะเออแล้วไม่ได้ไปบูลลี่ใครด้วยครับผ้าห่มเนี่ยผมเองก็ยังใช้เลยบางทีฮะ ก็คือถ้าผ้าห่มผืนนั้นนะหนาๆใหญ่ๆเนี่ย วางสวมสมมติว่ากีตาร์เราวางอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าสมมติว่าเราวางอยู่อยู่อย่างนี้ปุ๊บก็สวมผ้าห่มมาเลยนะครับอ่ามิดชิดเลยนะครับจัดจัดจัดห่อนะครับพันให้มันมิดชิดมันก็จะได้รับความอุ่นแล้วอุณหภูมิมันก็จะคงที่ ทำให้กีตาร์ของเราเนี่ยนะฮะเรียกว่ามันก็เสียงมันไม่ได้ drop ไม่ได้หายอะไรลงไปเยอะนะครับเป็นการรักษาเรื่องของเนื้อไม้ด้วยนะฮะ ถามว่ากีตาร์ที่เป็น ที่ไม่ใช่ solid ละฮะที่เป็นไม้ลามิเนตเนี่ยมันมีผลไหม มันก็อาจจะไม่มีผลเท่ากับ solid นะครับเท่าที่ประสบการณ์ตรงๆมาแล้วก็คุยกับเพื่อนๆบางท่านนะฮะ ที่เกี่ยวที่สะสมกีตาร์แล้วก็ทำเขาเรียกว่าคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยก็บอกว่ามันมันก็ไม่ได้ว่ามีผลอะไรมากมายถ้าเป็นเนี่ยแต่ถ้าเป็นเป็นโปร่งไฟฟ้าที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามีผลอยู่นะครับดังนั้นก็อย่าประมาทนะครับหน้าหนาวนะฮะอย่าประมาท อ่าแล้วก็ ข้อแนะนำสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ ตอนที่เราจะต้องเล่นกีตาร์เนี่ยนะครับลงมือฝึกเนี่ยถ้าหน้าหนาวมันจะต้องวอร์ม มันไม่เหมือนหน้าร้อนนะฮะเหมือนอย่างเราไปเตะบอลนี่แหละ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยบางทีใส่รองเท้าวิ่งลงไปสนามหวดเลยฮะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวรู้สึกว่าทำไมมัน ยังไงล่ะมันเหมือนว่ากระดูกกระเดี่ยวมันไม่เข้าที่เข้าทางการเล่นกีตาร์ก็เหมือนกันครับก็ลอง warm up นะครับผมก็จะ warm up ด้วยการเหยียดนิ้วนะฮะเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายนะฮะมากขึ้นอาจจะใช้ chromatic เสียก่อนก็ได้นะครับก็คือเอาทุกนิ้วนะมาวิ่งนะฮะมา warm อย่างเงี้ย อย่างนี้ฮะ chromatic พยายามที่จะใช้ ชี้กลางนางก้อยเนี่ยให้เล่นมันให้มันได้ทุกทุกนิ้ว อ่าแล้วก็อาจจะมาจบที่การเหยียดนิ้วนะครับหรือว่าการกางนิ้ว อย่างนี้ก็ได้ เอาเท่าไหร่ดีล่ะ เอาสักประมาณสัก สองสาม นาทีก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกแต่ถ้าใครที่มีเวลามากกว่านั้นจัดมันไปห้านาทีสิบนาทีเลยก็ได้นะฮะผมเองก็ไม่ได้ fix ครับอย่างวันนี้ก็กำลังจะไป ทำงานในอีกหน้าที่หนึ่งนะฮะก็เลย หยิบกีตาร์มาซ้อมมา warm up นี่แหละก็เลยเห็นนะครับสายลมโปรยปลายมานะฮะแล้วก็เย็นนะฮะตอนนี้ก็ เนี่ยจะเก้าโมงแล้วนะครับอุณหภูมิที่นี่ยังประมาณสิบแปดองศาอยู่เลยนะฮะก็ก็ถือว่าเย็นแต่เมื่อเช้านี่เย็นจัดกว่านี้เยอะก็เลยมีไอเดียนะครับเอ๊นะครับคิดถึงเพื่อนๆนะฮะว่า ดูแลกีต้าร์โปร่งกันยังไงบ้างนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคืออย่าอย่ามองว่าเป็นเรื่องยุ่งยากครับทุกคนนะฮะคืออย่าไปคิดว่าแหมกีตาร์ผมพี่ปุ้ยนะมันราคาไม่แพงเลยกีตาร์ผมอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะผมไม่อยากดูแลมันหรอกพอเล่นไปแล้วก็วางพิงไว้ตามฝาบ้านตามอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเหมือนกับที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย ไม่อยากให้คิดแบบนั้นครับรักมันให้มันมากๆครับไม่ว่ากีตาร์ตัวนั้นมันจะถูกหรือมันจะแพงอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องอยู่กับมันไปอีกนานบางคนนะฮะกว่าที่จะมีโอกาสได้ซื้อกีตาร์ที่ตัวเองอยากจะเอื้อมหมายถึงว่าอยากจะอยากจะเล่นมันจริงๆชอบจริงๆนะครับที่เอื้อมถึงจริงๆเนี่ยบางคนใช้เวลาหลายปีดังนั้นคิดไปเผื่อๆไว้นะครับว่ากีตาร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะสร้าง ความสุขให้กับเราไปได้ในระยะยาวๆอยู่นะฮะจะถูกจะแพงยังไงก็ดูแลมันให้ดีๆนะครับทุกคน